ปลูกยูคามาร่วม15 ปีแล้วฮะ
เดิมปลูกยูคานะครับ เดิมนะครับ ตอนนี้มาปลูกไผ่ปลูกไม้ผล
ก็จะเป็นฮะเป็นแปลงนี้แหละก็แปลงนี้ก็อนาคตปีหน้าเราก็คงอาจจะต้องมี
ล้มแล้วปลูกอะไรไป ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่ที่บ้านนาคำตำบลนาคำอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น มาปลูกไผ่อยู่ที่สวนคุณสานิตแล้วก็คุณเจ้านายคุณสานิตไม่รู้เรียกยังไงนะผมเรียกเจ้านาย
คุณลัคนาฮะ
คณาค่ะ
นะครับแล้วก็ท่านผอ.สมเกียรติจำไม่ผิดแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ก็วันนี้มาดูการปลูกไผ่ทีนี้ช่วยอธิบายหน่อยครับที่ปลูกไผ่ลงไปนี่จุดประสงค์อะไรเป็นตัวยูเป็นอุโมงค์ยังไงครับ
อยากได้เป็นอุโมงค์ฮะก็อุโมงค์ก็จะเป็นอุโมงค์รอบที่หน่อยนะฮะก็ปลูกสองแถว ก็ลักษณะก็จะเป็น ตัวยูนะฮะ
อ๋อรอบเลย
ก็พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณสัก4 ไร่ลุงกลม
4 ไร่
ก็บริเวณตรงกลางเรากำลังเตรียมพวก
ไม้ผล
ไม้ผล
ตรงนี้เป็นไม้ไผ่ซางหม่น
มี ซางหม่นฮะ ครับ
ดูนะครับนี่กำลังลงเอาว่าให้ฟังหน่อยมีไม้ผลมีอะไรบ้างมีมะพร้าวท่าที่เห็นนะมะยงชิด
มีหมดเลยฮะลุงกลม
มีมะพร้าวมีมะยงชิด แล้วมีขนุนด้วยมั้งเนาะ
มีฮะมีลิ้นจี่มีทุกอย่างนะฮะ
ขนุน อ๋อรวมกันตรงนี้นะ4 ไร่นะครับแล้วก็นี่ที่สวยๆเลยแต่
ครับ ฝั่งนี้ก็4 ไร่ฮะตรงนี้ที่ลุงกลมปลูกเมื่อวานเนี้ยนะฮะ ครับอันนี้สวยฮะอันนี้อยากให้นำเสนอ
สวยมากนี่ตรงนี้เดี๋ยวต่อไปถ้าเกิดแต่ว่าเมื่อวานในลุงกลมยังนึกว่ามันจะเก็บน้ำอยู่ไหมแต่ว่าดูชาวบ้านแล้วรู้สึกอยู่นะ ฮะ อยู่ไหมอาจารย์
อยู่ฮะอยู่
ผมว่าอยู่เพราะว่าข้างล่างจะเป็นหินด้วยครับ
ผมเห็นทางชาวบ้านเรานึกว่าเอ๊ะจะอยู่ไหมนี่เนาะพอเห็นชาวบ้านเขาไปดูเอ้าสระชาวบ้านก็มีน้ำแสดงว่าอยู่
ครับ
นะแต่ถ้าเกิดว่านั่นก็ต้องแก้เยอะนะ
ต้องแก้ฮะ
ถ้าเกิดน้ำไม่อยู่นี่บางคน
ไม่อยู่ก็ปูพลาสติกนะฮะ
นั่นไอ้นั้นแบบนั้นแน่นอนแต่บางคนเขาแก้โดยขี้วัวมั่งอะไรบ้างก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
นะ
ความสำเร็จงานนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมเองไม่ได้อยู่พื้นที่ ก็ ต้องเรียนตรงๆว่าเราใช้ก็คือมีท่านผอ.นี่แหละที่เป็นคนที่ติดต่อกันทางโซเชียลนะฮะก็ไลฟ์สดติดตามความคืบหน้าทุกระยะนะฮะก็จนโครงการแล้วเสร็จ
ครับ
เราก็จะมีเพื่อนอีกคนที่เรียนด้วยกันนะฮะตอนนี้ท่านเป็นผู้จัดการที่อุบลนะฮะวันนี้ท่านติดภารกิจจริงๆตั้งใจจะมาเจอกับลุงกรมวันนี้
จะไม่ปืน ครับ
ใช่ใช่
อ๋อครับครับ
นะฮะก็ไม่ได้มาก็เลยนี่แหละก็แปลงนี้เราทั้งหมดถ้ารวมทั้งแปลงก็16 ไร่
16 ไร่
16 ไร่
อ๋ออย่างนู้นเลยแล้วก็มีปลูกไปแล้วบางส่วน
ปลูกไปแล้วก็จะมีพวกอินทผลัมมีมะขามเปรี้ยวที่เราลองไป4 ไร่แล้วก็อันนั้นใช้แบบเทวดาเลี้ยง
ประมาณกี่ปี4 ปี
4 ปีฮะลุงกรม
โดยประมาณนะ4 ปี
ก็มะขามเปรี้ยวได้ผลแล้ว เราก็เลยอยากใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็ ที่ตั้งใจไว้เนี่ยก็อยากได้เป็นไม้ที่ ร่มรื่นนะฮะ
คุณมาดูนี่อันนี้ นะสองข้างสระนะครับนี่
สวยมากครับสวยมาก
จะเป็นสองข้างสระแล้วต่อไป
ถ้าขึ้นจะเย็นมาก
เนี่ยถ้าจะให้ดีนะถ้ามีน้ำทุกต้นนะแจ๋วเลย
<laughs>
ถ้าไม่มีน้ำก็อาศัยเทวดาเอา
เทวดา
เดี๋ยวเริ่มแล้วล่ะครับหน้าฝนเริ่มแล้ว
ได้ฮะ ต่อไปก็อาจจะอัดปุ๋ยอะไรก็ว่ากันไปในอนาคต อันนี้เป็นทางน้ำล้นออกหรือน้ำเข้าครับ
เป็นทางน้ำล้นออกเพราะดูจาก ภูมิประเทศเนี่ยก็คือก็
มันต้องเทไปนู่น
มันต้องเทไปโน่นนะฮะ
ทางโน้นเข้าไอ้ที่มีสีฟ้าๆนะ
ใช่ จริงๆแล้วถ้าลุงกรมยังตรงนี้เราจะมีแหล่งน้ำอยู่ท้ายไร่อยู่นะฮะ
อ๋อเหรอครับ
จริงๆแล้วเราถ้าน้ำฝนไม่มาจริงๆเราก็จะพยายามดึงน้ำจากตรงนั้นแหละฮะพื้นที่ประมาณสัก700 เมตร
เหรอ
ตรงนี้เนี่ยผมว่าแรงดันใช้ได้ลุงกรมถ้าผมดูแล้วดูน้ำก่อนถ้ามัน
เหรอ ดันมาจากนู่นเนี่ยนะเป็นปั๊มกี่แรงครับ
ผม
เป็น
ใช้ปั๊ม2แรงนะฮะ
ปั๊มไฟฟ้าสองแรง
ปั๊ม ไฟฟ้า2แรงน้ำตรงนั้นเนี่ยจะเป็นน้ำตลอดปีเลยเป็นน้ำสระที่ดั้งเดิมที่เป็นดั้งเดิมนะฮะที่น้ำ
อ๋อ ตรงนั้นเป็นน้ำสระ แล้วก็ท่อที่วางนี้ตรงนี้ท่อ PE เนาะ
เป็น PE
กี่นิ้วครับท่อกี่
63 มิล 63
63 มิลเรียกเป็นมิล
เป็นมิลนะฮะเขาเรียกเป็นมิล
63 มิลเป็นท่อมิล
ท่อเมน
เป็น63 มิล
ผมใช้เส้นอยู่ประมาณ14เส้นเส้นละ50 เมตร
50 เมตร63 มิล14 เส้นเป็นท่อเมนท่อประธาน
14 ถูกต้องแล้วก็จะมีตัว airware ที่หนึ่งด้วยที่
มีแอร์แวร์ด้วยมาดูเรื่องระบบน้ำหน่อยได้มาเดี๋ยวผมว่าเอาอีกนิดนึงยังได้เลยเนี่ยเพราะว่าต้องให้ความรู้ลุงเองก็อยากเรียนเพราะว่าแต่ละที่ไม่เหมือนกันเลย
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราถ้าดูจาก
อันนี้ก็เป็นบทเรียน
slope นะคุณกรมนะ
อันนี้ดันขึ้นนะครับเนี่ย
ดันขึ้นดันจากที่เราดันจากตรงนั้นเนี่ยก็น่าจะประมาณสัก ผมว่าน่าจะประมาณสัก30 องศาหรือ40 องศา
ดันขึ้น30 องศาเลยเพราะมันดันขึ้นคุณ ใช่ไหมดันขึ้นแล้วมีแอร์แวร์คอยช่วยแรงดัน
คือช่วงออกหน้าเครื่องเนี่ยเราจะมี airware แบบนี้หนึ่งจุดนะฮะออกเครื่องก่อน
อ๋อมีหน้าเครื่องด้วย
หน้าเครื่อง
อธิบายหน่อยถ้าเราพอมีแอร์แวร์แบบนี้หนึ่งจุดแล้วก็มาตรงนี้ตรงใกล้ๆจะใช้งานก็มีอีกจุดหนึ่ง
ก่ อนใช้งานเนี่ยก็ มีอีกจุดหนึ่งนะฮะ
นี่คือแอร์แวร์นะครับท่อ63 มิล
การทำงานของ airware เป็นยังไงครับตัวนี้
63 มิล
อธิบายหน่อยครับ
ครับ
ก็เหมือนกับว่าลักษณะของท่อเนี่ยมันจะวิ่งแนวตรงมานะฮะ
ครับ
airware ก็คือท่อ4 นิ้วเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนศูนย์อากาศนะฮะ
แอร์คืออากาศ
อากาศ
อธิบายหน่อยครับเพื่อ
มันอาจจะใหญ่นิดนึงนะฮะ
เพิ่มแรงดันหรือยังไงครับ
เพิ่มแรงดัน
จุดประสงค์ของมันนะ
จุดประสงค์นะฮะแล้วก็แรงส่งน้ำ
เข้าไปทีนี้
ให้
เพิ่ม
พอ
ไปที่แปลง
แรงดัน
มาแล้วเราทำยังไงครับมาตรงนี้63 มิลครับพอ63 มิลแล้วเรามาต่อยังไงครับ
63 มิลเนี่ย
พอถึงตรงนี้มาแล้วถ้าแปลงนี้อันนี้ใช้ท่ออะไรยังไงครับแต่ดูตรงนี้คุณมีวาล์วหัวแปลง
วาล์ว
ตรงนี้
ไปหาต้นไม้นี่ก็คือ32
32 มิล
มิล ก็ประมาณสักนิ้วหนึ่ง
นิ้วหนึ่งใช่ไหม32
นะฮะ
มิลแล้วเขาก็จะมีตัวนี้ครับเราเรียกว่าเป็นหัวน้ำหยดใช่ไหมครับ
แยก
เราเรียกหัวอะไรตรงนี้
ใช่ครับ อ๋อน้ำแรง
หัวน้ำหยด
อ้าวอธิบายตรงนี้หน่อยครับ
หัวน้ำหยด
เขาเรียกว่าปีกผีเสื้อ
หัวน้ำหยดปีกผีเสื้อใช้สองเลย
ใช่ครับ
ตัวนี้สามารถปรับความแรงของน้ำได้ใช่หรือไม่
ถูกต้องครับ
เราจะหมุนให้มากให้น้อยได้เลยเห็นไหมครับ
โอ้ครับ
หลุดเลย เห็นไหมครับนี่เขามีการเจาะลงไป เป็นการปรับ แล้วหนึ่งเส้นนี่มีกำหนดไหมครับว่าใช้
เส้นหนึ่งที่เรามาจากม้วนเนี่ย200 เมตรฮะ200 เมตรแต่ตรงนี้เราเอาทำเป็นแปลงตัวอย่างเนี่ยก็ประมาณอยู่ที่100 เมตร
โอเคแล้วก็ตรงโน้นนี่ปิดท่อหรือว่าต่อกัน
ครับ ปิดฮะก็คือตรงนั้นเราก็จะเดินอีกเราจะยังเดินทีหลัง
คือตัวนี้พอถึงปลายนี่เราปิด
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่ม้วนไปม้วนมาอย่างนี้ไม่ใช่
ไม่ฮะ
ปิด
ใช่ครับ
เข้าใจนะครับเพื่อว่าบางทีเราเนี่ยเคยทำม้วนไปม้วนมาไม่แรงเลย <laughs> ต้องทำแบบนี้
หมายความว่ามันน้ำจะมาได้สองทางไหมครับตัวนี้
ตรงนี้เราจะมีตัวเช็ควาล์วตัวนี้นะฮะ
เช็ควาล์ว
อ๋ออ๋อ
เช็ควาล์วตรงนี้เราก็
เป็นตัวกันกลับ
ตัวกันย้อนกลับนะฮะก็จะมี
กันย้อนกลับเช็ควาล์วตัวนี้
อ๋อ
ตัวนี้เวลาเราจะเปิดเข้าแปลงเราก็จะใช้ตัวนี้นะฮะ
มีวาล์ว
ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะน้ำมามันก็จะใช้ตัวนี้เมน
ว้าว อ๋ออ๋อ
เมนไปได้
ตรงกลาง เมนตรงกลางถ้าเราจะแยกย่อยเข้าแปลงเนี่ยก็
เราสามารถที่จะมีน้ำนี่เขาทำเป็นอย่างนี้ได้ด้วย
ว้าว
ก็
นี่เขามีต่อ
เอาเวลาลดนะฮะ
นี่คุณมาดูหน่อยอันนี้ลุงก็เรียนอีกแล้วนี่แบบนี้ อันนี้ก็ต่อท่อขึ้นมาเพื่อใช้น้ำได้ด้วย
เวลาน้ำไม่ไหล
จะล้างหน้าล้างมืออะไรก็ว่ากันไป
ใช่ อันนี้เราล้างได้ละ
นี่เห็นไหมครับนี่เขามีแรงดันเขามีนี่ท่อ นี่อันนี้จะโฆษณาให้เขาไหมนี่ชัยโย <laughs> เราให้เรียนรู้เราอยากเรียนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราไป
เรียนรู้ครับ
เพราะว่าเผื่อเราไปหนึ่งไปช่วยลูกค้าทำหรือว่าเราอะไรอย่างนี้นะตอนนี้เขากำลังทำแล้วแต่นี้ก็จะมีทีมงานคนหนุ่มๆกำลังปลูกไม้อันนี้
ได้ครับ ลำไย
ลำไย
นะฮะ น้ำ
ลิ้นจี่อันนี้เป็นมะยงชิด
มายงชิดนะฮะมายงชิด
มายงชิด
ก็ดูแรงน้ำก็พร้อมแล้วฮะ
พร้อมแล้วนะนี่ดูอันนี้คือเป็นน้ำหยดปีกผีเสื้อ
<laughs>
เราเข้าใจถ้าไม่ใส่สองหัวหรือว่าไอเดียคือต้องใส่สองหัวปกติเขา
ไอเดียนะฮะก็ไอเดียก็จะประมาณ2 หัวนี่กำลังดีถ้า
หัวเดียวไม่ดี
ตัวหัวเดียวมันจะน้อยไปหน่อย
อ๋อโอเค
นะฮะก็ลักษณะแรงดันน้ำ
นี่คือแล้วก็ดูดิเราให้ดูหน่อยที่เขาปลูกไผ่ซางหม่นไปนะครับก็ให้น้ำทันทีเดี๋ยวอันนู้นก็มาเจาะกันหรือว่าอะไรก็ว่ากันไป
ก็ต้องมาจอดทีหลังฮะคุณกรม
นี่ครับนี่คือซางหม่นโอ้โหจะชื้นมากสดชื่น
ก็ ถ้าอย่างนี้ก็น่าจะโอเคไหมคุณกรม
โอเคเลยครับเดี๋ยวยังไงประมาณถ้าไม่มีน้ำอย่างนี้นะผมให้ช้าสุด1 เดือนอัดปุ๋ยอัดน้ำเลยอัดปุ๋ยครับไม่ใช่มันน้ำมีอยู่แล้ว อัดปุ๋ยเลย
<laughs>
แล้วก็จะปุ๊บพวกโน้นก็ว่ากันไปให้เทวดาท่านดูแล
คือถ้าลุงกรมดูตรงนี้เนี่ยเราก็จะเปิดอีกแค่4หัวพร้อมกันดูแรงดันน้ำที่เราดูแอร์แวร์แล้วกันนะฮะ
นี่สี่หัวพร้อมกันคุณ
ไม่ใช่4หัวที่ถ้าน้องๆเขาจะ
นี่อัดไปหมดนู่นเลย
อัดไปหมดทั้งแปลงเลย
นี่แรงว่าแรงเลยเนี่ย
ทั้งหมด18เส้น
นี่แรงนะนี่
แรง
แรงนะนี่
ได้ไหมครับ
คือถ้าเกิดมันไม่แรงนี่เราสามารถปิดวาล์วมันมีอยู่แล้ว
คือถ้าเราจะเขาเรียกว่าถ้าเราอยากให้มันแต่ละเส้นให้มันแรงดันน้ำที่กำลังเราปลูกเนี่ย เราก็แบ่งโซนแล้วก็ปิด
แบ่งเป็นชุดๆไป
เป็นชุดๆไป
โอเคนี่พอเข้าใจแล้วนะเรื่องระบบน้ำของที่นี่ใช้แบบนี้อ้าวโอเคนะครับอันนี้ก็ลุงกรมเรียนรู้เรื่องกระซิบหน่อยที่ดินแถวนี้ถ้าเกิดมีการซื้อขายแพงไหม
ผมอยู่บ้านหน้าเดี๋ยวผมเดินทาง
ละแวกนี้มันสวยนะมาดูดินี่เขาอะไรเนี่ยมันมี
เขาภูพาน
อ๋อเนี่ยเทือกเขาภูพาน
เทือกเขา ภูพาน
อ๋อภูพานสกลนครกับภูพานนี่คนละภูพานหรือภูพานเดียวกัน
คนละภูพานคนละภูพานนะ
อ๋อคนละภูพานเพราะมันมีภูพานสกลนครด้วยแต่อันนี้เรียกภูพานเหมือนกันแต่คนละภูพาน
ครับ ครับ
โอ้แต่มันสวยไม่ใช่อะไรนะเรามองพื้นที่
สวยฮะวิวสวยฮะ
วิวสวยและนี่อยู่บนเนิน
บนเนินฮะ
พอดีเลยแล้วชาวบ้านแถวนี้ทำอะไรกันบ้างเราดูที่หนึ่งยูคา
ยูคา
ยูคามันสำปะหลัง
ครับ
แล้วก็มีอะไรอีกที่เขาทำกัน
ก็
เดิมๆนี่แค่นี้มั้งอ๋อมีอะไรไม้สักก็มี
มีไม้ป่า
ไม้ป่าไม้สักนะ
ต้นหนึ่งฮะที่รักษาไว้
อะไร
อันนั้นมหาดนะ
มหาดที่กินลูกได้ด้วยใช่ไหม
เป็นไม้หายาก ใช่ครับ
ลูกเหลืองๆไหม
ถูกต้องครับ
คุณเคยมีบ้านเรามีต้นนะมหาดลูกมันกินได้แล้วไม้มันก็ไปทำเนื้อไม้ไม่ใช้ประโยชน์ได้
ครับ
มหาดนู่น
แต่ตรงนี้เราพยายามจะแปลงนั่นแหละฮะก็เลยหลังจากที่ปลูกพวก ยูคาปลูกมันสำปะหลังเราก็เลยอยากดูอะไรที่มัน
อันนี้เดิมปลูกยูคา
ปลูกยูคามาร่วม15 ปีแล้วฮะ
เดิมปลูกยูคานะครับเดิมนะครับตอนนี้มาปลูกไผ่ปลูกไม้ผล
ก็จะเป็นฮะเป็นแปลงนี้แหละก็แปลงนี้ก็อนาคตปีหน้าเราก็คงอาจจะต้องมี
ลบแล้วปลูกอะไรไป
ก็คงคล้ายๆประมาณนี้นะฮะ สิ่งหนึ่งที่จะเป็นดั้งเดิมนี่ก็จะมีเรื่องมะขามป้อมได้มะขามป้อมจาก
มะขามป้อมยักษ์ไหม
มะขามป้อมยักษ์ฮะ ได้มาจากนครชัยศรี
มะขามป้อมยักษ์โอเค
ครับ ครับมะขามป้อมยักษ์ก็ลองดูว่า
ไอ้มะขามป้อมยักษ์อินเดีย
เป็นพืชสมุนไพร
อินเดีย
ที่
ฮะ
โอเคอันนี้ก็ ลุงกรมก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ มาทำงานที่นี่ขอบคุณคุณสานิตแล้วก็ท่านผอ.สมเกียรติด้วยนะครับเราลากันไปเลยครับขอบพระคุณ
ครับผม
ครับครับ
ครับขอบพระคุณคร
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับลุงกงครับ
ับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ